สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมาประชาสัมพันธ์งานกาชาดจังหวัดบึงกาฬปีนี้นะครับซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 13 ปีจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับว่าจัดขึ้นที่ไหนนะครับวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มีนานะครับเป็นงานกาชาดจังหวัดบึงกาฬที่ถนนข้าวเม่าริมโขงจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับทุกท่านนะครับภายในงานนะครับวันที่ 23 นี้จะมีการบวงสรวงนะครับ เรามาดูรางวัลสำหรับสลากกาชาดปีนี้นะครับมีรางวัลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ รางวัลที่1นะครับก็จะเป็นรถกระบะไฮลักซ์รีโว4ประตูนะครับ1รางวัลนะครับมูลค่า 714,000 บาทนั่นเองนะครับและรางวัลที่2เป็นรถโตโยต้ายาริสเอทีมูลค่า 549,000 บาทนั่นเองนะครับและรถจักรยานยนต์จะเป็นรางวัลที่3นะครับ Honda Wave 10 รางวัล รางวัลที่ 4สร้อยคอทองคำหนัก2สลึง10รางวัลรางวัลที่5เครื่องซักผ้า11กิโล5รางวัลรางวัลที่6ตู้เย็น 5.2 คิว10รางวัล รางวัลที่7เตาไมโครเวฟ20รางวัลและ รางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน1ครั้งนะครับเป็นหม้อหุงข้าว100รางวัลนั่นเองนะครับปีนี้นะครับสลากกาชาดของเรานะครับก็ไปติดต่อได้ที่หน้างานนะครับและก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อสั่งจองไว้ก่อนนะครับก็ติดต่อที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬที่ศาลากลางนั่นเองนะครับประกาศรางวัลก็ประมาณ 26 มีนานะครับงานกาชาดปีนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในงานกาชาดครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 นั่นเองนะครับครบรอบ 13 ปีจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2567 23 มีนาคม 2567 ร่วมพิธีลำบวงสรวงโดยน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์มิสยูนิเวิร์ส 2016 22 ถึง 26 มีนาบริเวณถนนข้าวเม่าอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬขอเชิญเที่ยวงานวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2567 และการเฉลิมฉลองครบรอบ 13 ปีจังหวัดบึงกาฬพบกับสินค้าโอท็อปสินค้าเกษตรและของดีจังหวัดบึงกาฬชมการประกวดอาหารพื้นเมืองการประกวดของฝากประจำจังหวัดบึงกาฬประกวดส้มตำลีลาและกิจกรรมเดินแบบชุดผ้าไหมพื้นเมืองเดินแบบแฟชั่นโชว์ร่วมสมัยเชิญชมฟรีคอนเสิร์ตทุกวันนะครับวันที่ 22 ลำเพลินพงศกรวันที่ 23 มีนาโจ๊กเกอร์แฟมิลี่โดยบอลเชิญยิ้มและหญิงกี้ดาวจรัสฟ้า 24 อาร์มชุติมา 25 โฟกัส กิติคุณ และเต๋าภูสิน 26 มีนาแพรวพราวแสงทองนั่นเองนะครับ มาดูเงื่อนไขการรับรางวัลกันครับว่าเงื่อนไขการรับรางวัลมีอะไรบ้างนะครับสำหรับท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ ว่าเงื่อนไขการได้รับรางวัลนี้เขาจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับสลากกาชาดพิมพ์จำหน่าย 100,000 ฉบับเท่านั้นเองนะครับ รางวัลจะจ่ายให้ผู้ถือสลากพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน ไปติดต่อขอรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬบริเวณศูนย์ราชการตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬ รับในวันเวลาราชการเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ จะต้องติดต่อ รับรางวัลภายในกำหนด 60 วัน ตั้งแต่วันที่ 27 มีนา 2567 จนถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 หากพ้นกำหนดระยะถือว่าท่านสละสิทธิ์ เงื่อนไขที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นสลากกาชาดการกุศลที่ถูกรางวัลเป็นหมายเลขที่อยู่ในสลากที่จำหน่ายไม่หมดจะสงวนสิทธิ์ในการจ่ายรางวัลนะครับ ก็ประกาศให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ว่าเงื่อนไขการรับรางวัลสำหรับสลากกาชาดปีนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ผมเกศดาก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนวันนี้นะครับ สวัสดีครับ